สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ เกี่ยวกับการไลฟ์สด YouTube แนวนอนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราทำโทรศัพท์ให้เป็นหมุนอัตโนมัติก่อนนะคะ ปุ่มเขียวๆนี้นะคะ หมุนอัตโนมัตินะคะ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่การไลฟ์สดเหมือนเดิม เปิดแอป YouTube ขึ้นมานะคะ คลิกเครื่องหมายบวกค่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะ คำว่าพลิกปิดเสียงและการวางแนวนะคะ เป็นคล้ายรูปโทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์เป็นรูปตั้งก็คือไลฟ์สดแบบแนวตั้ง เราเราอยากจะทำเป็นแนวนอนเราก็กดตรงนี้นะคะทำวางแนวนอนนี่ค่ะ มันก็จะเป็นแนวนอนให้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ทำวิธีขั้นตอนถัดไปได้เลยนะคะ ก็เขียนหัวข้อคลิปให้เรียบร้อยนะคะ ที่เราจะไลฟ์สดนะคะ ขั้นตอนเปิดสร้างรายได้ เปิดสร้างรายได้มานะคะ ซึ่งแต่เดิมนี้เวลาเราจะทำเป็นแนวตั้งแนวนอนนะคะ ปุ่มมันจะอยู่ด้านล่างต่อจากคำว่าเปิดสร้างรายได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้มันหายไปนะคะ เพราะมันไปอยู่ด้านหน้าไลฟ์สดนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเปิดค่าเปิดสร้างรายได้แล้วนะคะ เราก็แบ็กกลับไปนะคะ เราเขียนคำว่าถัดไปนะคะ วิดีโอนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กค่ะ เขียนปกเปลี่ยนปกอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ถ่ายทอดสดนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นแนวนอนให้เลยนะคะ หลังจากที่เราหมุนอัตโนมัติรอไว้ก่อน แล้วค่อยมาตั้งค่าอย่างที่มายบอกเมื่อสักครู่นะคะ ไลฟ์สดนะคะ มันก็จะเป็นแนวนอนให้ทันทีค่ะ หวังว่า เทคนิคเล็กๆน้อยๆคงจะมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะคะ ท่านนะคะฝึกทำนะคะ ตั้งเป็นโหมดส่วนตัวไว้ก่อนนะคะ ตั้งเป็นโหมดส่วนตัวไว้ก่อนนะคะ เวลาหัดทำนะคะ ท่านนะคะฝึกทำก่อนนะคะ